สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
เพราะว่าในเทปตรงนี้มันจะต้องดูเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางผู้บังคับบัญชาท่านรับชมรับฟังด้วยน่าจะเป็นผู้เซ็นเอกสารต่างๆให้กับตัวน้องเข้าใจไหมครับ อ่ะเฮ้ยแล้วก็มือวางไว้เลย ไม่ให้กอดอกอย่างนี้นะครับให้วางไว้เฉยๆนะ เพราะว่าในเทปตรงนี้มันจะต้องดูเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางผู้บังคับบัญชาท่านรับชมรับฟังด้วยน่าจะเป็นผู้เซ็นเอกสารต่างๆให้กับตัวน้องเข้าใจไหมครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะหยิบจับหรือจะทำอะไรให้เรายกมือนะครับมือขวาหรือมือซ้ายนะขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งเข้าใจไหมโยซิตะเข้าใจค่ะ มีอะไรสอบถามไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลงบันทึกประจำวันหากปลายเทปบันทึกภาพและเสียงของหากผู้เสียหายก็คือเรานะครับเราก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่พนักงานสอบสวนนะครับ ถ้าเกิดมีใครเข้ามาระหว่างทำการนี่เราก็ยกมือบอกทางเจ้าที่เขาก่อนเขาจะได้หยุดเทปได้ทันอะไรได้ทันเข้าใจไหมครับ ค่ะโอเคถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผู้กองจะส่งเรื่องให้ทางเจ้าที่เขาเลยหมู่รับสายจากทางเจ้าที่ครั้งหนึ่งผ่านช่องทางไลน์ในระบบบันทึกภาพและเสียงเข้าใจไหมครับป่านะ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตรับสายหมู่รับสายจากทางเจ้าที่ครับสวัสดีครับก็ตั้งไว้แบบนี้เลยไม่ต้องไปขยับมานะ ฮ่าฮ่าโอเคครับครับสวัสดีครับ อ่ะเฮ้ยแล้วก็มือวางไว้เลย ไม่ให้กอดอกอย่างนี้นะครับให้วางไว้เฉยๆนะ เพราะว่าในเทปตรงนี้มันจะต้องดูเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางผู้บังคับบัญชาท่านรับชมรับฟังด้วยน่าจะเป็นผู้เซ็นเอกสารต่างๆให้กับตัวน้องเข้าใจไหมครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะหยิบจับหรือจะทำอะไรให้เรายกมือนะครับมือขวาหรือมือซ้ายนะขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งเข้าใจไหมโยซิตะเข้าใจค่ะ มีอะไรสอบถามไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลงบันทึกประจำวันหากปลายเทปบันทึกภาพและเสียงของหากผู้เสียหายก็คือเรานะครับเราก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่พนักงานสอบสวนนะครับ ถ้าเกิดมีใครเข้ามาระหว่างทำการนี่เราก็ยกมือบอกทางเจ้าที่เขาก่อนเขาจะได้หยุดเทปได้ทันอะไรได้ทันเข้าใจไหมครับ ค่ะโอเคถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผู้กองจะส่งเรื่องให้ทางเจ้าที่เขาเลยหมู่รับสายจากทางเจ้าที่ครั้งหนึ่งผ่านช่องทางไลน์ในระบบบันทึกภาพและเสียงเข้าใจไหมครับป่านะ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตรับสายหมู่รับสายจากทางเจ้าที่ครับสวัสดีครับก็ตั้งไว้แบบนี้เลยไม่ต้องไปขยับมานะ ฮ่าฮ่าโอเคครับครับสวัสดีครับ